รับงานละครแบบนี้แสดงว่าแผนมี baby ก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีก
ก็ยัง ยัง ก็เลื่อน ก็คือถ้าสมมุติมีเข้ามาก็จะรับงานก่อน
ก็เลื่อนไปเรื่อย
โอเค ผมโอเคมากเลยครับ
รับงานก่อนค่ะ เข้ามาได้อีกนะคะ
อ่าแล้วที่ไปปรึกษาหมอดูว่าจะหาเลิกใหม่ยังไง
นั่นแหละก็คงต้องไปหาหมอดูอีกรอบ
ไม่ค่ะ ตอนนี้ ต อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดหมอดู
เออ ยังไงยังไง
ทำไมถึงเลือกที่จะมาเปิดธุรกิจเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าเหมือนบอกว่าไม่เคยที่จะทำธุรกิจแบบ
ใช
แบบนี้กันเลย
่ จริงๆมันเป็นจังหวะเหมือนที่เมย์พูดเมื่อกี้ครับก็เราพอพอเราเราชอบเที่ยวก็จริงเราไปมาบ่อยแล้วก็เรายิ่งสนิทกับพี่เมย์มากขึ้น
ใช
เราก็เล่ยแล้วเขาเกิดจังหวะนี้พอดีจะ
ค่ะ
rebrand พอดีก็เลยมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ perfect timing แล้วก็เวลาเราเที่ยวอะ เราก็รู้สึกว่าเราชอบเที่ยวกัน ด้วยกัน ก็คือเที่ยวกัน
อืม
สอง คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบคนหนึ่งทำ คนหนึ่งไม่ทำ เราก็จะรู้สึกเสียดาย เพราะว่าเรา เราชอบเที่ยวเหมือนกันทั้งคู่ แล้วมันก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราทั้งคู่
ใช่
แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เวลาเราไปไหนก็แล้วแต่จะมีแต่คนถามตลอดจริง
ใช่ใช่
ๆ อะค่ะว่าแบบ เฮ้ย ไปที่ไหนมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ
อืม
เอ่อ ถ้ามีคนช่วยแบบว่า เออ list มาเลย แล้วก็บอกเป็นกระบอกเสียงให้ได้เลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้คนอื่นได้ประสบการณ์เหมือนที่เราได้ความประทับใจจากพี่เมย์เหมือนกันค่ะก็เลยเป็นที่มาของการทำธุรกิจนี้ด้วยกันค่ะ
อืม ครับ
ถามได้ไหมคะว่าลงทุนกันยังไงเอ่ย
อ๋อก็ก็เป็นหุ้นส่วนเลยครับก็
ลงใช่ก็ลงจริง
อ่าก็ลงเท่ากันอะไรเงี้ย
ๆ อะค่ะแล้วก็ลงเท่ากันค่ะ
ใช่
แบบ เฉย แปลว่าเราเองก็คาดหวังกับธุรกิจนี้เหมือนกัน ถึงได้มายอมลงทุนด้วยกันตรงนี้
เราก็คุยกันมานานนะปรึกษากันมานานทำกันมานานแล้วก็วางแผนกันมาค่อนข้างนานแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่
เอ่ออย่างที่บอกก็คือเราเราได้ยินพี่เมย์มาพูดตลอดเลยบอกว่าเวลาทำทริปเนี่ยแล้วมีมีแต่คนอยากไปด้วยอยากตามอยากตามรอยอยากได้ภาพสวยๆอะไรเงี้ยเราก็เออกลับมาคิดมันเป็นไลฟ์สไตล์เราจริงๆแล้วก็
อืม อืม
มันไม่ได้ฝืนอะไรเราเลยอะเออเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะก้าวเข้าไปอยู่ตรงนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ไม่ฝืนแล้วก็สบายเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างนี้ต่อไปก็คือหมาก-คิมก็จะเที่ยวตลอดเลย
เฮ้ย
ไม่ทำงานแล้ว
ที่ผ่านมาก็ ก็เที่ยวตลอดเลย
เออ
ไม่
ไม่ต้องเปิดบริษัทก็เที่ยวอยู่แล้ว
เรา เราก็คิดซะว่าเราก็ทำงานที่นี่ด้วยและการเที่ยวอันนั้นน่ะก็คือการทำงานของเราด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
แปลว่าสามารถจองทริปที่เราไปด้วยได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่จองตามตามรอยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เรียกว่าสนองนี้ตัวเอง
ด้วย
ด้วยอะค่ะมันเป็น
<laughs> ด้วย
passion ไปแล้วแหละ
ใช่แต่ถ้าใครไม่อยากตามก็คือเราสามารถ create route ใหม่ให้ได้ทุกที่ในโลกเลยครับอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่เมย์บอกเราไม่ได้มีแค่แบบ เอ่อ service ของการ travel อย่างเดียวค่ะแต่ว่าเราเป็น
อืม
one stop service ทั้งหมดของการเดินทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถรับส่งที่สนามบิน
เริ่มต้นจากวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ทำวีซา
ช่วยทำได้นะ
ใช่ค่ะ จองโรงแรมจองตั๋วเครื่องบิน
อืม
ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อืมเรียกว่าเราลงแรงกันเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมกับธุรกิจนี้
ลงแรงอาจจะไม่ได้ลงแรง
ลงแรง
แต่จะเป็นพี่เมย์ค่ะที่ลงแรงอะค่ะ
<laughs> ใช่ ใช่
เออ
ครับ
ทางเราก็ ก็ ก็ช่วย ช่วย ๆ กันน่ะค่ะ เพราะว่าเราก็อยากให้ธุรกิจนี้ไปได้ดีเหมือนกัน แล้วก็มั่นใจในตัวพี่เมย์ด้วยค่ะว่าเขา
อืม
เขาทำมาเป็น สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ใช่
ก็ ก็ต้องฝากทางพี่เมย์เป็นคนแบบ คิดอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าทางเราก็จะแบบช่วยเกาๆแล้วก็ก็
สนับสนุน
เที่ยวตามปกติค่ะ
support ใช่
อืม
อืม
ที่หันไปทำธุรกิจเพราะว่างานในวงการมันไอ้นี่ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นไปพูดว่าเหมือนเออละครมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ไม่ได้คิดตรงนั้นเลยนะ
จริงๆเออไม่ได้คิดอะแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะสมมากกว่าค่ะที่ทุกอย่างมันเข้ามาแล้วก็จะบอกว่าความสัมพันธ์กับพี่เมย์อะคือเราเรารู้สึกกันดีมากรู้สึก
<laughs> อืมใช่
grateful มากที่เมย์เขาเข้ามาตั้งแต่งานแต่งของเราแล้วเพราะเรารู้สึกว่า
ใช่ ใช่ใช่เขาช่วยทุกอย่างเลย
ใช่เขาช่วยเราเยอะมากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบคนในครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบพอเขาจะ
ใช่
rebrand มันก็เลยแบบเออทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีการคุยกันว่าเออถ้าทำด้วยมันก็น่าจะเติบโตไปในทางที่ดีด้วยกันแล้วก็
อืม
เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องทำอะไรมากด้วย <laughs> เออเราไม่ต้องทำอะไร
<laughs>
ก็แสดงว่ายังมี
เราก็ถนัดเที่ยวอยู่แล้วก็พี่เมย์เขาก็ถนัดวางแผนเอ่อทำรูทอยู่แล้วมันก็
ใช่
ก็ก็ยังมีเวลาที่จะได้รับงานละครอะไรอย่างนี้อยู่
อ๋อรับอยู่แล้วครับรับอยู่แล้วรับอยู่แล้ว
มีมีค่ะรับอยู่แล้ว
ใช่นี่เขาก็เพิ่ง fitting เนี่ย
ใช่ค่ะก็รับละครไปแล้วค่ะ
อ่า ใช
อื่ม
ใช่
เป็น
เข้าป่าเหรอครับถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่ครับอยากไปอยากไปแต่ว่า
ทุกวันนี้ก็เข้าป่านะถ่ายหนังถ่ายละครก็อยู่ในป่า
โอ้เออจริง
<laughs> ทุกคิวเลย
เออจริง
อืม
<laughs> อาจจะไม่ไม่ค่อยเห็นผมได้ไปไม่ได้ไม่ได้ไปถ่ายแลนด์มาร์กไงแต่ว่าไปแบบไปถ่ายละครไปถ่ายซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็เข้าป่าตลอด
อืม
ใช่ไปต่างจังหวัดตลอด
อ่ะ
อาคิมเป็นไงบ้าง comeback กลับมาเรื่องละครละ
รับงานละคร
comeback แล้วค่ะ
เนี่ย
เป็นไงบ้าง
ก็ หายไปสองปีเต็มๆค่ะก็เรียกว่าต้องแบบ
เออ
ปัดฝุ่นนิดนึงค่ะตอนที่ไป fitting อืมปัดขาด
ต้องปัดอีกเหรอ
<laughs> ปัดนิดนึงเพราะว่าเราแบบ เราไม่ได้ทำการแสดงมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
สองปีแล้วอะ
อืม
เกือบสองปีแล้วอะก็ล่าสุดกับพี่แบร์ไงอืม
บีอ่ะ ใช่ แต่เขาอืมเออ
ก็ ดีมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็น drama
อืม
เป็นเป็น drama เลยแหละค่ะแล้วก็เป็นแบบการฟาดฟันเป็น
อืม
อืม
เรื่องของเพื่อนเป็นเรื่องของสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้จะโตขึ้นมา
เอ๊ะเขาเปิดตัวพระเอกยัง
นิดนึง
อย่าง
อยาก
อ๋อยังเหรอ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวหลุดเหรอตัดสินใจนานไหมพี่คิมแบบว่ากลับมารับครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็หายไปนาน
<laughs>
อืมจริงๆตอนที่เล่าให้ฟังคิมก็สนใจเลยทันทีนะคะตอนที่เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่เคยเล่นแนวนี้เลยค่ะแล้วมันมีมีความเกี่ยวกับแบบผู้หญิงด้วยแล้วก็ความรักด้วยแล้วก็การแบบ
อืม
เอ่อฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันแบบขนาดนี้
อ๋อ
แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงั้นแบบแบบแบบเอ่อพระเอกนางเอกมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรับเลยค่ะ
อืม อืมจะได้วางแผนได้ชมกันช่วงไหนอะไรยังไงได้วางหรือยังฮะ
โอ้โฮ ไม่รู้เลยอะค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้เลย
ว่า
เมื่อกี้คิมบอกว่ามันถึงขั้นต้องปัดฝุ่นเลยเหรอเพราะว่าอะไรอ่ะ มัน
จริงๆการแสดงมันก็อยู่ในใจแล้วแหละ
นี่
มันก็อยู่ในหัวใจแล้วแหละ แต่ว่า
เออ
แต่มันห่างหายไปนาน
มันห่างหายไปนานนะคะแล้วก็
นานจริง
คิดว่าอยากจะทำให้เต็มที่อะค่ะ กับเรื่องนี้เราก็เลยค่อนข้างจะทำการบ้าน
ตั้งใจนะ
ใช่ค่ะ
มีช่วงคิดถึงไหมคะช่วงสองปีที่ผ่านมาแบบเอ๊ะ
ตอนแรกดี ตอนแรกดีมากเลยที่แบบว่าได้พักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ๊ยพักผ่อนโอ๊ยเที่ยวโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยแต่พักนึงอ่ะ
ดี
วันนี้ทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
นานนานไปแล้วนะ
นานไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเมื่อไหร่จะเปิดอ่ะอะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ยเออแต่ว่าตอนนี้ก็เปิดแล้วแน่นอนค่ะ
แล้วมีติดต่อมาเพิ่มไหม
ต้องมีเรียนอะไร ต้องต้องมีเรียนอะไรเพิ่มไหมสำหรับตัวเราหรือว่าก็เบเบหรือว่าอะไร
เวิร์กช็อปไหมอาจจะต้องมีเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยอืม
มีมีมีเวิร์กช็อปค่ะ มีการอ่านบทแล้วก็เวิร์กช็อปกันแน่นอนนะคะ เพราะว่า character แบบนี้เรายังไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยค่ะก็อยากทำให้ดีที่สุด
อืม
คิมเคยเล่นกับโยกับแพรมาก่อนไหม
กับพี่โยเกิร์ตยังไม่เคยเล่นค่ะ แต่ว่ากับแพรเคยเล่นแล้ว เรื่องคมแฝก
อืมหลายเรื่องอยู่หลายเรื่อง
เออ นานแล้ว เออไม่อะเขาเรื่องเดียวนะเอ้ย
อ้าวเหรอเขาเขาหลายเรื่อง
อ๋อ
เออมีอะไรเรื่อง
อ๋อ
<laughs> ใช่ค่ะ เรื่องเรื่องคมแฝกเคยร่วมงานกันอยู่ค่ะอืม
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็คือต้องแบบปะทะกันสามคน
ดูโปสเตอร์แล้วดูแบบ
อืม
ปะทะกันเหมือนกันนะหรือเปล่า
มันดูรุนแรงอยู่
ปะทะแต่แบบ
ดูแบบเข้ม
มันมีชั้นเชิงอ่ะ
นี่
เออ
มันจะมีเรื่องของการแบบทำให้คนได้ลุ้นน่ะว่าแบบใครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ตั้งใจกี่เรื่องดีที่จะรับ
จริงๆตอนนี้ตั้งใจรับแบบ ก็เข้ามาได้อีก
ได้อีกได้อีก
<laughs> ได้อีก
ตอนแรกบอกว่า
<laughs> ได้อีก
<laughs> แต่ว่าเข้ามาได้อีกค่ะ
พอกลับมางานรับงานละครแบบนี้แสดงว่าแผนมี
เออ
baby ก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีก
ก็ยังยังก็เลื่อนก็คือถ้าสมมติมีเข้ามาก็จะรับงานก่อน
มาโอมาโอเคไหมครับเขาเลื่อนไปเรื่อย
เออเขาเลื่อนไปเรื่อย
โอเค ผมโอเคมากเลยครับ
อืม
ผมโอเค แล้วแต่เขาเลย
ๆอืม
ๆเราไม่ลบไม่ลบเราเขาแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> รับงานก่อนนะคะเข้ามาได้อีกนะคะ
อ่ะแล้วงานละครพี่หมาก
อืม
ครับ ละครเหรอครับละคร <laughs> ก็ยังเขาก็มีส่งบทมาให้อ่านครับผมแต่ก็ก็ก็อยู่ที่ความเหมาะสมของผู้จัดแต่ละคนว่าจะเขาจะเอาเราไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็มีก็มีครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ถ่ายเพิ่งหนังเพิ่งจบไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ซีรีส์ ฮะ
ของช่องสามที่เปิดตัว
ห้องสามอ๋อใช่ใช่ใช่ผมเองอะ <laughs> ใช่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 
อ่ะเหรอ
นะเรื่องนั้นเรื่องนั้น
ตอนนี้คือกังวลไปหมดแล้ว
เออว่าจะพูดได้เปล่าวะเนี่ยโอเคใช่ใช่ของช่องโปรเจกต์ของช่องครับใช่แล้วก็มีวันทองที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างแรกไปอะไรเงี้ยใช่
เออ ไอ้อย่าง อย่างกี้เรื่องของแผนมีลูกเราเลื่อนเราคิดว่าเลื่อนไปถึงเมื่อไหร่กี่ปีหรือยังไงหรือไม่มีกำหนด
ยังไม่มีกำหนดเลยอะค่ะ อืม
อ่าแล้วที่ไปปรึกษาหมอดูว่าจะหาเลิกใหม่ยังไง
นั่นแหละก็คงต้องไปหาหมอดูอีกรอบ
ไม่ล่ะตอนนี้ ตอ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดหมอดู
เออ
ยังไงยังไง
เออ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวถามอีกทีนะ
คือจะไปหาเลิกใหม่เหรอ
ก็ดูโดยรวม
อืม
รวมรวม
รวมถึงเรื่องลูก
รวมถึงลูกๆด้วยค่ะก็กาจะดูเลยนะ
อ่ะสมมติถ้าหมอดูบอกว่าปีหน้าล่ะคิมจะเชื่อปะ
เขาเขาเขายังย้ำอยู่ว่าปีหน้ามันดีมากๆอ่ะ
เออปีหน้าดีมากๆต้องมีปี
เออเออเออถ้าเขาย้ำอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปถาม
หน้าเลย
ChatGPT
เฮ้ย
เปลี่ยนหมอ
หมอดูอีกคนเหรอหมอดูอีกคน
เปลี่ยนหมอไปดูอีกคน
ใช่ ChatGPT รู้ใจเรา
เออ
จริงๆเรามันก็เรากังวลไหมพอมันถ้าเกิดเลื่อนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็แบบ
ไม่ได้กังวลนะ เพราะว่าเรามีการทำฝากไข่ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะไข่ของเรามันก็จะเป็นฟรีซไว้
อ่า
คิดว่า
ในอายุตอนนั้นอยู่แล้วค่ะ
อืม
ใช่ แต่ว่าเราก็มีอยากเห็นหน้าเขาแหละอะไรเงี้ย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง จะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ อยากทำงานก่อนค่ะ
อืม
อืม
อ่ะแล้วไปฮ่องกงไม่ได้ไปขอ
No ค่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้ขอเรื่องเบบีเลยค่ะ
อืม
ขอเรื่องงานเลย
ก็เลยได้มาเลยงาน
เออพอกลับ
มา
<laughs> ละคร
มา
เลย
ก็เลยกลับมา
อ่า
ใช่ค่ะ เออ
หรือว่ารอบหน้าจะต้องมีการขอเบบีจริงๆแล้ว
อื
<laughs> เป็นคิวต่อไป
ม ต้องขอไหมนะ ไม่ต้องขอหรอกคิดว่า
เอ้ย
เดี๋ยวก็มา
เออ
คิมพูดอย่างไงคิดแล้วนะ
อ่ะ ไม่เดี๋ยวถ้าจังหวะมันใช่เดี๋ยวเขาก็มาเองค่ะ อืม
เอาไหม
ถามถามถึงเรื่องวันทองหน่อย
อ๋อครับ
วันทองแล้วค่ะอ่ะปล่อยออกมากระแสดีมาก
เออเปิดตัวออกมาไป
เหรอครับโอ้ดีใจดีใจก็ก็ที่ดูก็เห็นแบบ ซี จี อะไรสวยมากเลยครับผมก็เป็น
เออ
อย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นการตีความใหม่ของตัวละครวันทองที่เขาจะไม่ยอมให้จุดจบของเขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็เป็นเรื่องราวใหม่ๆผมว่าก็น่าจะน่าจะถูกใจหลายๆคนนะ
อืม
อืม
เพราะหลายคนก็ต้องถามว่าแบบเอ๊ะขุนแผนภาคนี้ขุนช้างภาคนี้ดูจะไม่เหมือ่น
ใช ใช่ใช่มันก็มีเหตุผลในในในเรื่องแน่นอนนะครับใช่ใช่อาจจะไม่ตรงกับวรรณคดีแต่อย่างที่บอกไปมันคือการตีความใหม่เรื่องเรื่องราวใหม่ๆใช่
อืม
อืม
รู้สึกเขาบอกว่าหล่อโดดเลยค่ะ
หืม
หล่อโดดทั้งคู่เลยค่ะ
รอโดดรอโดด
เอาเหรอ
ใช
ก็ทั้งเรื่องมีอยู่แค่นั้นนะ
่
<laughs> ทั้งเรื่องก็มีกันอยู่แค่นั้นแล้วก็มีพี่เฟยด้วยไงอ่า
เออ
character แบบ look เขาแล้วก็ด้วยเสื้อผ้าชุดเกราะอะไรเงี้ยเขาก็ดีไซน์ออกมาได้แบบเต็มที่มากๆสวยสวยมากอืม
เออ เขาบอกว่าเรื่องนี้แข่งกันหล่อไงคะ
เอาเหรอ แข่งกันหล่อแข่งกันร้าย เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
เอ้ย
<laughs> ใช่
อ่ะสรุสรุปคือใครร้ายกว่ากัน
ร้ายคนละแบบเดี๋ยวรอ <laughs> แต่ในในเรื่องจริงๆคือคือคนคนไหนร้าย คนไหน
ถ้าในตามวรรณคดีใช่ไหม
ใช่
ขุนช้างที่
ในนี่ไงเห็นไหมมันร้าย
ไลฟ์คนละ
ขุนแผนเจ้าเจ้าชู้
อ่าอ่า
นะ ขุนช้างจะเล่ห์เหลี่ยม
อ่า
เออ
อ่าเลือกใครดี
และอ้าวแล้วแล้วภาคเนี้ย
ไปดูไง <laughs> ไปดูไง
หลอกถามไหมอ่ะ
<laughs> ครับผม ต้องมีสติมากๆเลยเนาะ
<laughs> จริง
เออ
จริง
พอให้ spoil ไหม มีไหม
ไม่ได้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  เดี๋ยวรอดูตัวอย่างต่อไปในปีหน้าดีกว่าครับผม
เออ คือจะปล่อย spoil มาทีละเรื่อยทีละเรื่อยใช่ไหม
ใช่ใช่ใกล้ๆแล้วเดี๋ยวเขาคงมีอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับอืม
พี่คิมได้ดูยังคะ
ดูค่ะน่าดูมากเลยค่ะ
มีคนแซวเยอะค่ะว่าแบบเอ้ย มีคนอยากเป็นวันทองเยอะคุณรู้สึกยังไงเพราะวันทองสามารถ ได้ทั้งสองคนไง
อ
โอ้
เอื
ม
อ
หรือว่าคิม
อะไรอ่ะ
หรือว่า
หรือว่าคิมจะเป็นตัวละครลับ
หรือว่าคิม หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรก็ก็ดีค่ะเป็นวันทองดีแล้วอย่ามาเป็นคิมเบอร์รี่เลย
อ่า
เออแต่ว่าน่าดูมากเลยค่ะฝากด้วยแล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คิมคิมต่อบทให้นะคะ
นี่
ซีนไหนคะซีนไหน
คนตาโตแล้วคิม
ต้องเป็นซีนไหนคะเออเป็นซีนไหนคะ
ซีนซีนที่บทยาวๆอ่ะ
บทยาวๆยากๆอ่ะนี่ก็อยู่ด้วยตลอดครับ
คิมเออ ต่อให้
อืม
เอ๊ะ take credit